สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox กับ map ตกปลากันเหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งในตอนนี้เหมือนว่าใน map ของหมดเบ็ดตกปลา มีการบันทึกการเปลี่ยนแปลงด้วย ไหนดูซิว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรมั่ง อันนี้ผมก็ได้ไปแปลมาบางอันก็ผมก็อ่านไม่ออกก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ การเปลี่ยนแปลง หนึ่งจุดศูนย์หกหนึ่ง แพ็ค หนึ่งจุดศูนย์หกจุดหนึ่ง นะครับ อันดับแรกคือเพิ่มอัตรารอบฝั่งแผนที่ อ๋อ ได้แผนที่ฮะ การเปลี่ยนชื่อความหายาก อ่า แล้วก็มีความหายากใหม่ ย้ายไปยังระดับความยาก แก้ไขอัตราเกิดของอะไรพวกนี้เนาะ เพิ่มความเร็วและความยืดหยุ่นของเหยื่อ กรงปูตอนนี้ให้ เอ็กซ์ พี น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ทำไมมันให้น้อยจังอะ นี่เขาได้เปลี่ยนแปลงระดับความยากเลยเหรอ ขณะนี้มีขีดจำกัดการจับธง หนึ่งร้อยห้าสิบ อัตราเฟเวอร์ โมเดลใหม่ โอ้ นี่การอัปเดตใหม่นี่แบบว่า ยุ่งยากขึ้นนะ ปิดก่อน อ่ะ หากผมอ่านผิดผมต้องขออภัยด้วย พอดีว่ามันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลย เลยต้องแปลไทยหมดเลย แต่ไอ้บาง บางอย่างมันแปลไทยไม่ได้ โชว์ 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 ทะเลดอง ทะเลดองก็ตกง่ายอยู่แล้ว แต่ดูนี่ นี่ นี่ก็คือปลาพญานาคที่เขา ที่เขาพูดกัน แบบเป็นพญานาคเลย ผมตกได้หลายตัวมาก มีกี่ตัวนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เออ มี อ่ะ สองตัว อันนี้อันดับแรก อันดับแรกก่อน อันดับแรกคือ สามร้อยหกสิบสามกิโล กับ สามร้อยยี่สิบห้ากิโล นี่ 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 อ่ะ อันนี้ตัวเล็กสุด สองร้อยยี่สิบแปดกิโล นะ แล้วก็ผมก็ได้จับปลาหมึก ผมก็ได้จับปลาหมึกน้อยมาด้วย ปลาหมึกน้อย สองตัวนะ แล้วก็ตกได้ฉลามวัวมาด้วย ตกฝั่งนั้นเลย นะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นี่ คือตกฝั่งนี้เลยนะ อืม ปลาหลากสีด้วย อันนี้ได้สองตัวเลย เดี๋ยวเป็นสามตัวเลยก็ได้ ฉลามวัวตกได้สองตัวฮะ ฉลามวัว อ่ะ แล้วก็มีปลาหลากสีอีก กับฉลามพยาบาล ปลาหมึกน้อย กับฉลามพยาบาลอีกสองตัว ทะเลดอง กับปลา อันนี้ปลาอะไรไม่รู้นะ ปลาการ์ตูนเรืองแสงอันนี้ น่าจะขายได้ราคาดี กับปลาเรืองแสงอีกปลาหนึ่ง จับได้ปลาแองเกอร์มาด้วย ปลาแองเกอร์น้ำใต้ลึก ก็ไปจับฝั่งนู้นนะ จับฝั่งนู้นอะ ฝั่งนู้นอะ ที่มีธงเยอะ อันนี้ตัวใหญ่สุด แล้วเนี่ย เนี่ย อันนี้ปลาอะไร อ๋อ อันนี้ปลาทูน่าล่องหน มั้ง อ่า แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เขาได้อัปเดตเวอร์ชั่นใหม่เมื่อเร็วๆนี้นะครับ คนอื่นได้เยอะมาก ก็คือสิ่งนี้เลย กุญแจสีแดงฮะ เพื่อที่เราจะได้ไปปลดล็อกชั้นใต้น้ำที่ลึกที่สุด แล้วเราสามารถซื้อเบ็ดได้ด้วย แล้วก็ชั้นใต้น้ำลึกที่สุด ไอในนั้นน่ะ มันจะมีถ้ำอยู่ จะมีล็อกกุญแจไว้อยู่ แบบตกยากมากกว่าจะได้มานี้ มันค่อนข้างหกสิบแปดกิโลก็จะไม่ขาย เบ็ดตกปลาใหญ่ที่สุดราคา เจ็ดพัน ที่เกาะอ่าวก็มีขายนะครับ ก็ความล่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โชค สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ควบคุม ห้า แล้วก็ความยืดหยุ่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จับปลากิโลฝูงสุดได้ตั้ง หนึ่งแสนกิโลเลยนะ ซึ่งใช้ดีมาก แล้วก็กับเบ็ดเห็ดที่ผมใช้ตกไป ใช้ใช้สองเบ็ดนี่แหละ ก็ได้ปลาตัวใหญ่มา แต่ว่ารวมๆก็คือไอเบ็ดนี่แหละ ได้ปลาตัวใหญ่สุด แป๊บนึงนะ อ๋อ ปลานี้ปลานี้ ผู้พิทักษ์ ปลานี้น้ำลึก ผมได้ตกได้อยู่สี่ตัวนะ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่ได้ตกอ่ะ ตัวนี้หายาก อันนี้ก็เป็นปลาโจรสลัดที่ผมได้ตกมาฮะ นี่ ม้าทะเลทองคำ อันนี้คือแบบขายราคาได้ทั้ง สองพัน สามพัน แล้วทุกคนไปตกได้ที่เกาะ พังพังเลย อันนี้ปลาพญานาค โอ้เป็นตัวตำนาน ตัวตำนานนะผมตกง่าย ไอเบ็ดเนี้ยตกง่ายสุด คือชอบมากเบ็ดเนี้ย ตกง่ายไม่ยืดหยุ่น เฮ้ย แป๊บนึง เพื่อนใส่ชุดอะไรอ่ะ ฮะ <laughs> ชุดขนมกางเกงช้าง เท่เลย เอ่อ ขอถามราคาหน่อย เอาเป็นทะเลดองก่อนเลย ทะเลดอง ห้าอ่ะ ขอขายหน่อย ไม่ได้ขาย หนึ่งพันบาท เยี่ยม โอเคแล้วเนี่ย พญานาคตัวใหญ่ สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบสามกิโล ห้าพันแปด พระเจ้า อ่ะ แล้วฉลามอ่ะ ฉลาม ฉลาม สามร้อยหกสิบสอง พระเจ้าน้อยเกินไปแล้ว แล้วไอ้ปลาฝีลุงอ่ะเนี่ย เนี่ย เห็นได้ตก เห็นตกบ่อยมาก แล้วตกยากด้วยนะ อันนี้ขายได้หกร้อยอ่ะ โอ้โห แล้วน้องปลาหมึก ผมว่าเจ็ดร้อย อาน่า เจ็ดร้อย โอเค พญานาคอีกตัวหนึ่ง สองร้อยกิโล สามพัน สองร้อย อ่ะ แล้วกุญแจอ่ะ คืออันนี้ผมอยากรู้แล้วว่ากุญแจมาขายได้เท่าไหร่ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดีนะไม่ขายดีแล้ว แล้วปลาแองเกอร์อ่ะ ปลาแองเกอร์เรืองแสง เจ็ดร้อย อ่ะ พญานาคอีกตัวหนึ่ง พญานาค พญานาค ห้าร้อยทุกคน ผมรวยฮะ ผมรวยเลย โอ้ แล้วไอ้ปลาล่องหนอ่ะ ปลาล่องหนเท่าไหร่ สามร้อยเก้าสิบสี่ เอาละ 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 มา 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 ขายปลา ขายปลา ลง อย่าไรเลย เอานี่ นี่ ปลามิติคอล ลอง มันจะราคาแพงกว่านี้ อ่ะ พญานาคไปเลย สามพัน เยี่ยม เอาพญานาคก่อน พญานาคก่อน อ่ะ พญานาค พญานาค อันนี้ ห้าร้อย อันนี้ไป นี่ไป อันนี้ตัวใหญ่สุด อ่ะ อุ้ย หมดที่ผมได้เงินมา สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เอาเรื่องจัด ไม่เคยมาเดินสำรวจเลยอ่ะ ลองมาเดินสำรวจหน่อย แล้วกัน เห็นนี้มีทางขึ้นไหม อืม ฝั่งนี้มีอะไรไหมนะ อ๋อ นี่ไงบ้านใครอ่ะ บ้านแม่มด เดินไปแวะหน่อย ฮัลโหลว่าไงครับแม่มด คุยเรื่องไหนดีกว่า สวัสดีชาวประมงที่รัก อยากให้ท่านช่วยอย่างไรเลยคุณโชการ choakarnyo คุณสามารถช่วยฉันได้ไหม อ่า เราสามารถรับพลังและความโชคดีได้ โชคดีเนี่ยเราเอาหน่อยเอาหน่อย ห้าพันเลยเหรอ เออฉันว่าฉันไม่เอาดีกว่านะ อ๋อ เราสามารถมาตรงนี้ได้เพื่อจะมีโชคดีโชคอะไรก็ได้ แล้วพลังอ่ะ โอ้ เออ ไม่เอาดีกว่านะจ๊ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอืมอยากลองฟื้นโชคดูอ่ะ อ่ะฟื้นหน่อยฟื้นหน่อย อ่ะฟื้นหน่อย อ่ะฟื้นแล้วครับ อ่า เรามีเวลาสิบนาทีฮะสิบนาทีในการไปตกปลาหาโชค เราต้องทำให้คุ้ม ผมก็ตกอย่างเงี้ยรัวๆเลย ตกแบบเพลินๆอ่ะ หรือว่าตกไปดูการ์ตูนไป <laughs> จนได้ปลาพญานาคเฉย น่าจะเป็นปลาทูน่าแหละที่ผมเดาไว้ ถ้าไงว่าแล้วปลาทูน่า แถวนี้ตกเพลินนะแถวนี้ ยายแม่มดนั่นหลอกเอาเงินเราหรือเปล่าเนี่ย ผมตกมาตั้งนานแล้วยังไม่เห็นมีโชคเลย เดี๋ยวโชคก็หมดพอดีเสียเงินไปตั้งห้าพันบาท เห็นไหมยังไม่ได้เลยเห็นไหม เนี่ยตอนนี้เหยื่อก็หมดแล้วเอาเหยื่ออะไรดีอะเหยื่อกุ้งเหรอ อ่าลองเหยื่อกุ้งลองเหยื่อกุ้ง ไอ้จัวปลาดาบเฮ้ยตัวใหญ่อยู่นะอันนี้ ทุกคนปลาหมึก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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหอันนี้จับยากหนักเลย เร็ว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 ไอ้ลูกพ่อลูกพ่ออย่าไปไหนลูกอย่าไปไหนลูก ปลาหมึกฮะปลาหมึก โอ้ยเดี๋ยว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 นี่มันกว่าจะขึ้นนะขึ้นนานมากเลยเนี่ย มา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 โอ้ยโอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เนี่ยพอมันใกล้ฝึกฝึกขีดนึงก็มันดิ้น เอาละเอาละเอาละ น่ะเอาอีกแล้วทุกคนดูโอเคคราวนี้คงจะยากแล้วคราวนี้ โอ้ยอย่าเพิ่งไปไหนดิอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน โอ้โห เหมือนมันรู้อ่ะเออมันรู้เหมือนมันรู้ ที่ตกยากที่สุด เฮ้ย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 นั่นแหละนั่นแหละเฮ้ย <laughs> กว่าจะตกได้ อยู่ไหน นี่ใช่บอ นี่ใช่บอแม่นบอนี่ แม่นบอปลาหมึก ฟูมแป๊บแม่นบอ อ้าวหาย <laughs> ทั้งหมด แปดร้อยกิโล วู้ขวาตกได้อยู่ในของของอันไหน อ๋อ ระดับแดงเลยหายากสุด อ๋อ นี่ฮะ ที่ผมเพิ่งจับได้ แต่ว่ามีอยู่ปลาพวกเนี้ยเป็นปลามาใหม่ ผมว่าตกไม่ได้ เขาได้ปรับปรุงไว้แล้ว ปรับปรุงเราสามารถเขียน เราสามารถพิมพ์ได้นะว่าเราเอากรงปูกี่ตัว ที่ผมได้เลเวลสูงก็เพราะว่ากรงปูนี่แหละ อ่ะ ยี่สิบอันราคาเก้าร้อยบาท เป็นไงได้ทุนเหมือนเดิม ปาไปเราไปฝั่งโน้นกัน เอ้าเดี๋ยว ทุกคน <laughs> มันหาย เดี๋ยวแล้วเราเข้าไปได้ไหม แป๊บนึงเดี๋ยวลองเข้าฟรี ฮะ เอ้า คราวนี้ติดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กันหายใจกันหายใจไว้ เดี๋ยวตาย <laughs> เข้าใหม่ เข้าใหม่ แล้วไหนหลุมมันโผล่มายังดูก่อนนะ แถวนี้มันโผล่มาเยอะเลยนะเนี่ย มาไหม ไม่มา นี่ขนาดเป็นเวอร์ชั่นมาใหม่เนี่ย ให้ทุกคนดูหน่อย ควรทุกๆคนไปที่ยันจุดใต้ลึกที่สุดในมหาสมุทรนะ ไป เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ไหนๆก็เดี๋ยวหลุม พวกหลุมใต้น้ำ อัปเดตมาใหม่เราค่อยไป ไปที่ตรงจุดลึกมหาสมุทรก่อน ตรงนี้ปั๊บแล้วก็จะมีรูปปั้นแห่งปกครอง แล้วก็ขับผ่านไปขับผ่านไปครับ ก็เลี้ยวแบบนี้นี่ อ่ะ ตรงต้นตรงมานี้ แล้วเราก็ขับตรงไปเลย ทุกคนเห็นไหม เห็นตรงนั้นไหม นั่นน่ะ อันไหนเห็นไหม อ่า นี่ฮะ ฝั่งนี้เลย เจอละ เงี้ยว มาแล้วจ้า เราต้องใช้อุปกรณ์ดำน้ำ ในการดำนะ ก็มีอากาศด้วยนะ มันมีอากาศขีดจำกัด อันนี้ อ๋อ เขามีให้ขาย อันนี้รุ่นทนทานที่สุดเลย อุปกรณ์ดำน้ำขั้นสูง หนึ่งหมื่นห้าพัน โอเค งั้นก็ลองการใส่ก่อนเลย โดนเลย ไอ้จุ๊บ อืม ผมผมผมอืม นี่มันปะการังดิวะ ลึกมากเลย เราต้องดำไปก่อน ดำไปก่อน บอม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  อ่า ตรงนี้สินะ เขามีป้ายบอก ป้ายบอกมา โอ้ มืดมาก งั้นเราไปฝั่งนี้ก่อน แป๊บนึงรีบกดการตั้งค่าก่อน อ่ะ เปิดแสงขั้นสุด โอเค ไปฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้ ออกซิเจนจะหมดแล้วอะ ต้องรีบไป รีบไป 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 เราเลี้ยวไปทางนี้เหรอ เราเลี้ยวไปทางนี้แล้ว ทางเล็กมาก ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่เราติดแงกเลยเนี่ย หมดทางไหน ออกซิเจนจะหมดแล้ว อ่า เจออากาศแล้ว จ้า วู้ เอ๊ะ อ๋อ นี่มัน นี่มาร้านค้านี่หว่า อ่า มีพ่อค้าอยู่ด้วย สามารถคุยได้ อุปกรณ์ดำน้ำมีขาย อ่ะ ตีนเป็ด ไม่ใช่ตีนเป็ด เออ ตีนกบ มีราคา เก้าพัน กับ กับ สามหมื่น อ่ะ ซื้อเลยครับ เก้าพัน เก็บเงินมาตั้งนาน อุตส่าห์ขายปลาพญานาคเข้าไป ก็ได้เงินมาเหมือนเดิม อ่า เรา เราใส่ไปด้วยฮะ เพื่อที่จะว่ายน้ำไวๆ ต้องกดกระโดด เอาเนี่ยไว้นะ อุ้ย มีลูกระเบิด พระเจ้า โอเค ทางนี้แหละ ห้ามโดนลูกระเบิดนะ โดนปั๊บตุยทันที โอ้เยอะมาก คือเอามากันอะไรก่อนนะ อยากรู้ เอามากันอะไร ฉลาม หรือพวกสัตว์ประหลาด อ่า ทางนั้นไง ทางนั้นครับ ทางนั้น ทางนั้น ตรงนั้นแหละครับ ที่คนก็ตกปลากันเยอะ โอ้โห มีคนวาง แป๊บนึง มีคนวางกรงเยอะมาก แล้วผมเอากรงมา คือจะวางก็ไม่ได้วาง อ๋อ วางฝั่งนี้ได้ ดีเลย ดีเลย ขอวางฝั่งนี้ก่อนเด้อ หนึ่ง เอามาตั้งยี่สิบชุดเลยนะเนี่ย ซื้อมา อืม อืม อันนี้ได้ ฉลามหนามมีด้วยเหรอ ฉลามหนาม ไอ้นี่ เอ้ย เขามีร้านค้าขาย มีของขายเยอะเลย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ที่ร่ม สามารถลอยอากาศได้ เยี่ยมแล้วเนี่ย แปดหมื่นบาท อันนี้คือปะการัง เนาะ อ๋อ มีอันนี้ขาย แต่มันไม่มีเหยื่อขาย ดีนะผมไปซื้อจากข้างนอกมา อันนี้คือผู้ดูแลโรงแรม อ๋อ สามารถ สามารถคุยกับเขาได้เพื่อเสียราคา สามสิบห้า บาท เพื่อตั้งจุดหมายอยู่ตรงนี้ อันนี้ล่ะ อันนี้พ่อค้า ป่ะ งั้นเราตกปลาดีกว่า นี่ไง กระโดดปุ๊บ นี่ โอ้ เยี่ยม เก้าร้อยบาท อ่า มีคนมา เอ้ย เพื่อนรอฉันด้วย เอ้ย เอา เฮ้ย ไปไหนแล้ว เอา อยู่นี่ อยู่นี่ ตกใจนึกว่าตายห่าแล้ว มาเร็ว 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 อ่า ขอตกปลาฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ส่วนเหยื่อก็เอาเป็นเหยื่อปลาหมึกนะ ตกเลยจ้า หึ ปลาหยัง ไอของพวกนี้มันยังไม่สำคัญนะ เราเก็บไว้ก่อนดีกว่า มีเยอะเกิน อันนี้คือปลาหมึก อ๋อ ปลาหมึกล่องหนฮะ เบ็ดอย่างเท่เลย ใช่แล้ว ฉันตั้งใจหาเงินมาซื้อเบ็ดอันนี้เลยนะ เอ้ย อันนี้เป็นเหยื่ออะไรอ่ะ อ๋อ เหยื่ออีกฝั่งนึงอ่ะ มันมีปะการังอยู่อ่ะ มันสามารถสุ่มเหยื่อหายากๆได้ เพื่อมาตกปลาหายากได้ ตกตาตำนานได้ อ๋อ เฮ้ย เหยื่อนี้อยาก เหยื่อนี้ผมอยากได้สุดๆแล้ว แต่มันราคาตั้งหมื่นสองอ่ะ กว่าจะซื้อมาได้ เอ้ยเพื่อน เฮ้ย ปลาแล้ววะน่ะ เฮ้ยเอ้ย แป๊บนึง ขอดึงก่อน ดึงก่อน เอ้ย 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 โอ้โห ปลา โอ้ ปลากระเบน นี่ก็อาวุธเลย โอ้โห ขอซื้อปลาปะการังหน่อย ต้องเสียเงินอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่อยากเสียเงินเลยตอนนี้ หกร้อยบาท แพงเกิน อื้อหือ น้ำตาจะไหลซื้อ จึ๊บ ซื้อแล้ว ได้เงินเพิ่ม ไม่คุ้ม อ่า คืนกุ้ง เฮ้ย ได้เหยื่อมาใหม่ เหยื่ออะไรอ่ะ ไหนดูหน่อยดูหน่อย เหยื่อ โอ้โห เหยื่อแล้ววะเนี่ย ใช้ปะการัง อันนี้อะไร เป็นกุ้ง มีโชค โชคสะกด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วในการล่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย อันนี้คือกุ้งกลางคืนฮะ แสงสีฟ้าโผล่มาเลย อุ้ย โอ้โห ปลากระเบน เฮ้ย เพื่อนได้ปลาอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โห คนนี้คือแบบ ผมก็ได้ปลาเจ๋ง ขนาดเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย นี่ขนาดเราเล่นมานานแล้วยังได้ปลาเดียว แต่เขาเลเวลสูงอยู่นะ แป๊บหนึ่ง ลูกระเบิดเยอะไหม ขอดำไปดูก่อน แป๊บหนึ่งคือกั้นอะไรไว้วะ ลูกระเบิดเยอะมาก ดีนะไม่โดนเหยียบ ได้อะไรมั่ง ได้อะไรมั่งอะ ดูก่อน ได้หอย ได้ปลากระเบนน้อย ได้หิน โอ้โห ได้แต่ของแบบ กากตดมาก เอ้ย หอย หอย หอยล็อบสเตอร์เหรอ อ๋อ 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 รู้แล้วละ บางอันไม่ลด บางอันไม่ลด โอ้โห แบบนี้ก็ได้เหรอ <coughs> ลองเอาไปปลา เอาปลาทั้งหมดไปขายดู เมื่อกี้ได้อะไรบ้างนะ ปลา ปลาหมึก อ่า โอ้อะไร เออ โดนลูกระเบิด เอา อะไรอ่ะ เสียเงิน สองพัน บาท ทุกคนคือแบบหมดอารมณ์แล้วตอนนี้ อารมณ์ผมคือจำหมด หมดเลย พันห้า อุตส่าห์ได้ฝาหมื่นสี่หมื่นมันหายไปหมดเลย ไม่ได้เอาเงินไปซื้อเล่นเป็นเปลืองเลย งั้นเรามาขายปลาหมึกยักษ์กันเลยดีกว่า มา ปลาหมึกยักษ์ ได้เท่าไหร่ สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบหก คุ้ม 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 อ่ะ เอ้ย ไม่ขาย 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 โอเค ก็ได้กำไรมาเท่านี้ สามหมื่น สามหมื่นสี่ร้อย อุตส่าห์ขายปลาพญานาคจนได้มาตั้ง สี่หมื่น นะ ตอนนี้ได้ สามหมื่นสี่พัน โอเคฮะ หากใครชอบก็กด subscribe กันเยอะๆนะครับ ตอนนี้ผมไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย